เงินตกเบิกค่าป่วยการอสม สองเงื่อนไขจึงจะได้รับภายในเดือนนี้ ชมรายละเอียดครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อสมหลายท่านก็รอ รับการโอน เงินค่าป่วยการ คาดการว่าจะได้ในเดือนมีนาคมนี้ เป็นการตกเบิกสองเดือนก็คือเดือนมกราคมหกสามและกุมภาพันธ์หกสาม แต่อย่างไรก็ตามอสมก็มีโอกาสที่จะไม่ได้รับในเดือนมีนาคมเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขสองข้อนี้ จะไม่ได้รับ และจะได้รับเดือนไหน ก็รอรับเดือนเมษา สองข้อที่จะทำให้อสมได้รับตกเบิกในเดือนมีนาคมหกสามนี้ มีอะไรบ้างครับมาดูครับหนึ่ง พรบงบประมาณรายจ่ายปีหกสามประกาศใช้ก่อน จึงจะมีสิทธิ์ได้นะครับ ซึ่งถ้าพรบงบประมาณรายจ่ายปีหกสามประกาศใช้อย่างเดียวก็ยังไม่ได้นะครับต้องมีข้อสองมาประกอบด้วยจึงจะได้ แล้วข้อสองคืออะไรเดี๋ยวเล่ากันต่อไปเรามาดูว่าข้อหนึ่งพรบงบประมาณรายจ่ายปีหกสามประกาศใช้หรือยัง จากการติดตามข่าวล่าสุดนะครับ ประกาศแล้วนะครับ ประกาศใช้ เมื่อ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกสามโดยให้มีผลบังคับใช้ย้อนหลังตั้งแต่หนึ่งตุลาหกสองเป็นต้นมานะครับก็แสดงว่าข้อที่หนึ่ง ได้แล้วนะอสมได้แล้วจะได้ตกเบิกเดือนมีนา แต่ต้องลุ้นให้มีข้อสองด้วย ข้อสองก็คือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับจัดสรรค่าป่วยการอสมงวดสอง อันนี้ขอเล่าเรื่องเดิมให้ฟังหน่อยครับ ก่อนที่ กรมบัญชีกลางจะไปทำหน้าที่โอนตรงให้อสมนะครับเมื่อก่อนเนี่ยงบประมาณเนี่ยเขาจะจัดสรรมาที่อปทนะครับอปทก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะโอนเงินมาให้สสจสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดต่อไปสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็โอนเข้าบัญชีแต่ละรพสตไปเบิกเป็นเงินสด มาจ่ายให้กับอสมตอนนั้นแล้วก็เซ็นเอกสารรับกันเมื่อก่อนนี้ รูปแบบเป็นแบบนี้ต่อมากรมบัญชีกลางไปทำหน้าที่โอนตรงเข้าบัญชีอสม ทุกท่านเลย แต่ว่าถึงแม้ว่ากรมบัญชีกลางจะไปทำหน้าที่โอน ก็ตาม งบที่กรมบัญชีกลางจะโอนได้อปทหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะต้องได้รับจัดสรรก่อนนะครับได้รับจัดสรร เมื่อได้รับจัดสรรแล้วกรมบัญชีกลางจึงจะโอนได้นะครับ ซึ่งการจัดสรรค่าป่วยการให้อสม แต่ละปีเขาจัดสรรอยู่สี่งวดก็คืองวดที่หนึ่งตุลาพฤศจิกาธันวา จัดสรรแล้วก็โอน จัดสรรให้อปทงวดหนึ่งซึ่งปีงบประมาณหกสาม จัดสรรไปแล้วนะครับ งวดหนึ่งส่วนงวดสองเป็นของเดือนมกราคมกุมภามีนาสามเดือน ตอนนี้รอการจัดสรรอยู่นะครับ ถ้าหากว่าจัดสรรได้ ภายในเดือนมีนาคมนี้ นะครับ ก่อนวันโอนก่อนวัน ที่กรมบัญชีกลางจะโอนอสมจึงจะได้รับ ตกเบิกภายในเดือนมีนาคมนี้แต่ถ้าจัดสรรไม่ทันก่อน ห่วงกำหนดเวลาวันโอนเช่นจัดสรรไปปลายเดือนมีนา การโอนค่าป่วยการก็จะเลื่อนออกไปอาจจะเป็นเดือนเมษายนนะครับ อ้าวลุ้นกันครับขอให้อปทได้รับจัดสรร ค่าป่วยการอสมงวดสองแล้วอสมทั่วประเทศจะได้รับการโอนตกเบิกภายในเดือนนี้ครับ สวัสดีครับ